เฮ็ดหยังน้อครับนี่
เรียกกุ้งครับว่าสิก้อย
โอ้เลือกกุ้งสก้อยอ๋อสก้อยกินเที่ยง
กินเที่ยงเลยครับ อ๋อครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ็ดจังไดเอาเนาะนี่ไปเฮ็ดจังไดเอาเนาะ
ไปสอนเราครับไปสอน
โอ้สอนเอาโอ้สุดยอดเลยอันนี้เฮ็ดไหนนี่เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
ครับผม
โอ้นี่ก็เลือกปลาครับ
โอ้ปลามีปลาหยังแน่เนาะ
ปลาว่าสิ โอ้ยปลาซิวปลาโอ้ยหลายปลาอยู่ครับนี่ครับ
โอ้ข้าวบ่นี่
ข้าวครับนี่ว่าสิเป็กอยู่นี่
อ๋อ
โอ้เป็น
เอาแก่ข้าวเนี่ยจังหน่อย
โอ้ยถ้าจะเป็นหูใจเนาะครับเนาะ
เราอีหยังน่ะนี่แนวนี่
ฮะ
ฮะ
โอ้ย เราอุบลครับเราครับอุบล
โอ้สุดยอดเลยแซ่บบ่นี่แซ่บบ่
ครับครับ เดี๋ยวผมชิมมันก่อน
โอ้ซิมซิมดูมึงซิมมึง
คักอยู่ครับคักอยู่
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
พวกผมครับ
โอ้เฮ็ดกบตัวนี่ข้าวบ่นี่
โอ้เศร้าอยู่ครับ
โอ้ข้าวอยู่ข้าวอยู่โอ้ต้องแก่ข้าวได้แล้วนี่ โอ้สุดยอดเลยขาดบ่ได้ครับ
ผมเป็นคน
อาหารอีสาน ตรงมีแนวแก่ข้าวตัวนั้นจังแม่นแนวเอาแก่ข้าวครับแก่ข้าว
ครับครับครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้มีไข่พร้อมมีไข่มีไข่ แม่นบ่นี่
แม่นอยู่ครับ
โอ้สุดยอดเลยกบแม่ไข่ โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ฝนตกบ่ถึงฤดู
สุดยอดสุดยอด